ช่างกำลังทำอะไรคะ
ใส่ ประกอบตู้ OX ครับ
ประกอบส่งเหรอคะ
ใช่ครับ จะส่งทุกวันครับ
ช่วงนี้งานเยอะไหม
งานเยอะมากครับ เพื่อนๆอยากได้ต้องจองนะครับ ต้องออเดอร์เข้ามา
ต้องรีบจองเพราะตอนนี้ฝนยังไม่ตก
ใช่ครับ อย่า ไม่ต้องรอครับถ้าสนใจก็ สั่งเลยครับ
เดี๋ยวถ้าถึงหน้าหนาวช่างจะแข็ง
ฮะ
เดี๋ยวทำงานไม่ได้ไม่ถึงมือ
อากาศหนาวมันแข็งใช่ไหม
ใช่มือแข็ง
อ๋อมือแข็งใช่ไหม มันจะจับน็อตไม่ได้ รีบๆจับจองครับเสียงแจ่มๆเลย เป็นตู้ลมหลังดอกครับแต่ว่าเสียงหนักแน่นมาก ระบายความร้อนได้ดีด้วยครับ พอดีของมัน แจงเดียวเลย ทักทายสนใจทักทายเข้ามาครับ รับสายยากก็ ขยันโทรหน่อยนะครับ
ทำไมรับยากจ๊ะ คะ
ก็ทำงานไปด้วยครับผม ก็ไม่มีคนรับแอดมินนะเราก็ทำงานไปด้วย
ทำไมไม่เอาแอดมินคะ
ไม่ได้เอาแอดมินครับ
เอาเมีย
เมียไม่ให้เอาแอดมินนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาลองฟังชุด 15,900 นะครับได้อะไรบ้างนะครับวันนี้เราจะ test ชุด 15,900 ก่อนนะครับ ผมก็สงสัยว่า 15,900 ได้อะไรบ้างก็ได้เป็นเบส OX 15 นิ้วนะครับ2ใบ15 นิ้วก็ หามสั่นแล้วครับหาม
หาม
ครับ หามสั่นแล้ว15 นิ้วนะครับ
ดิกสันนะคะฟังแล้ว
ตัวนี้กรอบ ครบเซตในระบบนะครับเอฟเฟกต์หวานๆสำหรับชุด 15,900 นะครับ ถ่ายจากที่
อันนี้คอยถ่ายเหรียญอยู่ซื้อได้เลย
เนี่ย
ค่ะจะได้ลงยันจะบ่มีคลิป
เอาเป็นชุดพื้นฐาน
รับแล้วเด้